สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ก็หลังจากตัวแอป Note ที่เราได้แบบเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเก่งยังไงอย่างไรบ้างนะครับ ก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะครับ ก็เรียกว่าเป็นคลิปแรกที่แบบว่าทะลุ 10,000 วิวนะครับ <laughs> ก็เรียกว่าตื่นเต้นรู้สึกแบบ things are pays off อะไรแบบเนี้ยแบบมากเลยทีเดียวนะแบบความพยายามที่ลงไปมันก็ค่อนข้างออกดอกออกผลใน ช่วงนี้นะครับ โอเค ก็ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันในซีรีส์ของแบบ productivity ที่แบบว่าแอปที่มันมาพร้อมกับตัว Apple device นะครับ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัว reminders ครับ คือเราบอกเลยนะว่าเท่าที่เราแบบลองใช้งานมาสักพักใหญ่ๆแล้วแบบ let's say แบบเฉียดเฉียดเดือน คือเริ่มใช้งานพอๆกับตัวโน้ตเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันมี feature set ที่หลายๆตัวค่อนข้างดีมาก แล้วก็ ประสิทธิภาพของมันเนี่ยน่าจะเทียบเท่ากับตัวที่แบบเสียเงินได้เลย คือก่อนหน้านี้เราใช้แอปเสียเงินมาหลายตัวมากสำหรับการทำ to do list สำหรับการทำ reminders อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยเป็นตัวที่รู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลาง คือ feature set มันอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับแบบโอ้โหไอ้พวกเสียเงินตัวแบบเป็นหลายหลายพันบาท แต่ว่า ตัวเนี้ยมันฟรี แล้ว feature set ของมันก็คือครอบคลุมการใช้งานของมนุษย์ส่วนใหญ่แบบเยอะ มากๆแล้วนะครับ ก็มันจะเก่งขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตัวแอป Reminder เนี่ย คือเราไม่ต้องโหลดมานะครับ ก็คือมันมาพร้อมกับตัว Apple device ของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad แล้วก็ Mac นะครับ แล้วก็เหมือนกับตัวโน้ตเลยก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เราใส่เข้าไป เช่นแบบเราใส่ Reminder เราใส่ To Do List อะไรลงไปเนี่ย มันก็จะ sync อยู่บนอุปกรณ์ที่ ล็อกอินด้วย Apple ID เดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันรองรับการ sync แบบเต็มรูปแบบโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพูดในวิดีโอนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะเอาไปทำตามแล้วก็ลองปรับใช้ดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวแต่ละฟีเจอร์เนี่ยผมอาจจะเล่า scenario ที่ผมใช้นะครับว่าผมเนี่ยเอาฟีเจอร์ตรงนี้ไปใช้ใน scenario หรือว่าเหตุการณ์ไหนบ้างนะครับ โอเค ก็ไปที่หน้าจอกันเลยครับ <laughs> อ่ะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแรกของ Reminder นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบเรียบๆ เพราะว่าอันนี้ผมเคลียร์ทุกอย่างออกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีแบบว่า sensitive information บางอย่างนะครับ ก็เลยแบบเคลียร์ออกให้นะฮะโอเค ก็ถ้าเริ่มต้นมาผมคิดว่า ทุกๆคนน่าจะเริ่มต้นคล้ายๆกับของผมทุกอย่างก็คือแบบว่าไม่มี reminder อะไรเลยนะครับ ก็ถ้าเราอยากจะเพิ่ม reminder นะครับ เราก็แค่กด ปุ่ม new reminder ข้างล่างอะไรแบบนี้ เช่นแบบสมมติ let's say ว่า pick up ไม่ใช่ lick pick up the package เอาพัสดุ ปุ๊บ ลักษณะแบบนี้นะครับ หรือเราสามารถที่จะแบบว่าใส่โน้ตลงไปเพิ่มก็ได้ ซึ่งไอตัวโน้ตส่วนใหญ่ที่ผมใส่เพิ่มเนี่ย มันก็จะเป็นแบบเช่น information หรือว่าข้อมูลอะไรบางอย่างที่แบบการที่เราจะทำสิ่งนั้นอะเราต้องรู้ข้อมูลอะไรอะไรแบบนี้เช่นสมมุติว่าเราต้องไปติดต่อ เซลล์สักที่หนึ่งอย่างเงี้ยเราจะชอบโน้ตลงไปว่าเซลล์คนที่เราต้องติดต่อชื่ออะไร แล้วก็อาจจะมีแบบ contact อะไรแบบนี้ครับ เพื่อให้แบบว่าเวลาเราไปถึงหน้างานจริงอะไรเงี้ยเราจะได้แบบว่าทำได้อย่างรวดเร็วอะคือแบบว่าเดินเข้าไปแบบสวัสดีพี่ครับผมต้องการติดต่อคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าpick up package อย่างเงี้ยแบบบางทีแบบต้องไปรับพัสดุที่ไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ยังมีอยู่ปะวะ <laughs> อะไรแบบนี้ก็จะแบบว่าก็มี tracking number หรือว่าจะมีแบบ reference number อะไรบางอย่างที่แบบทำให้เราสามารถแบบเดินเข้าไปแล้วก็ อันนี้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรเทือกๆนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ อันที่ผมค่อนข้างใช้เยอะมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วทีนี้ นอกจากที่เราจะใส่ชื่อแล้วก็จะใส่โน้ตลงไปได้แล้วเนี่ย มันมี option ที่สนุกมากกว่านี้อีกครับ ก็คือให้เรากดที่ตัว i ข้างขวานะครับมันก็จะเป็นแบบชื่อมีโน้ตใช่ไหมครับ แล้วก็มี URL ไอ้ URL ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะเอาไปใช้กับเวลาที่เราจะต้องแบบ meeting อะไรเงี้ยแบบเป็น todo list หรือเป็น reminders สำหรับการแบบ meeting อย่างเงี้ยผมก็จะแบบว่าอ่ะใส่แบบพวก let's say สมมุติว่าผมใช้แบบ Google Meet อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบใช้ WebEx อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแบบใส่ลิงก์ของ meeting room ตัวนั้นลงไป เวลาสมมุติว่าผมอ่ะถึงเวลาปั๊บมันขึ้นเตือนปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยผมก็สามารถแบบกดลิงก์ฟึบ เข้าสู่ห้องประชุมได้เลยอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้แบบว่าเอ้ยทุกอย่างมันค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะมากนะครับอะไรลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถใส่พวก date time ได้นะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ แต่อันที่เราชอบมากนะครับ oops อันที่เราชอบมากนะครับก็คือ ตรงคำว่า location แล้วก็ when messaging นะครับ ไอตัวเนี้ยมันเจ๋งมาก คือเรารู้สึกว่าเป็นฟีเจอร์ที่เราไม่เคยเห็นในเจ้าอื่น เท่าที่เราลองใช้มานะ เราไม่เคยเห็นในเจ้าอื่นเลย คือ location ถ้าสมมติว่าเราติ๊กถูกนะครับ มันจะตั้งค่าได้ว่าถ้าสมมุติว่า เรา ไปถึงสถานที่ที่เราตั้งค่าไว้อะไอ้ reminder ส่วนนั้นอะมันจะ pop up ขึ้นมาเว้ย สมมุตินะว่าเรา ไปที่ทำงานใช่ไหมครับ แล้วอาจจะแบบว่า don't forget to clock out ก็คืออย่าลืมแบบ แตะบัตรออก ออกจากทำงานอย่าลืมแตะบัตรออกอะไรแบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะครับ หรือแบบว่า don't forget to clock in ก็คือแบบว่าอ่ะ ถึงที่หมายปั๊บใช่ไหมครับ เราก็ อ่ะ clock in อะไรอย่างเงี้ย เออ มันฟีเจอร์นี้มันดีมากนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ when messaging นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเลือก contact เข้าไปได้เว้ยว่า สมมุติว่าเรา iMessage หาใครใช่ไหมครับ แล้วมันจะแบบเด้งป๊อปขึ้นมาว่า เฮ้ย มี reminder ตัวนี้ที่บอกว่า activate when messaging นะอะไรแบบนี้ครับ ก็คืออันเนี้ยผมจะเอาไปใช้เวลาแบบ ถ้าผมต้องคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ย ผมอาจจะแปะ reminder ไว้ว่า เฮ้ย อย่าลืมอัปเดตประเด็นนี้ให้เขานะอะไรเงี้ยครับ ก็จะได้ไม่ลืมเลยว่า เฮ้ย ต้องพูดอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องอัปเดตอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องลืมไงว่าพูดอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราคุยกันแล้วมันก็ไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยแบบ ตัวฟีเจอร์เนี้ยก็เลยค่อนข้างแบบช่วยได้เยอะ แต่ว่าข้อเสียคือมันใช้ได้กับแค่ใน iMessage เท่านั้นนะครับ ก็นิดหนึ่งเหมือนกันนะครับ กับอีกอันนึงนะครับก็คือ flag นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ flag ก็คือแบบว่าให้มันโชว์อยู่ข้างบนได้นะครับว่าเอ้ย reminder นี้หรือว่า to do เนี้ยค่อนข้างแบบมีความสำคัญนะอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ให้มันแบบ remains ขึ้นมาให้เรานะครับ ถัดไปนะครับก็คือตัว priority นะครับ priority ก็คือความสำคัญใช่ไหมครับ เราสามารถเซตได้แบบว่าเนี่ย low medium high หรือว่าสูงกลางต่ำลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วอ่ะผมจะใช้เวลาแบบกับงานที่ จริงๆก็เกือบทุกงานเลยนะ เพราะว่าทุกๆงานผมจะค่อนข้างจัด priority ของงานว่างานไหนต้องทำก่อนงานไหนต้องทำหลังอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีสมมตินะว่าเวลาเรา วันหนึ่งอะครับเราเปิด to do list ขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วแบบมันมีประมาณแบบสัก100อย่างที่เราต้องทำอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่จัด priority อะมันจะดูแบบ big picture ค่อนข้างยากนะว่า เฮ้ย สิ่งนี้จะต้องทำก่อน สิ่งนี้จะต้องทำหลังอะไรแบบนี้ครับ อะไรเทือกๆนี้นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าส่วนตัวผมนะ แบบผมจะใช้ high เมื่อแบบ มันเป็นงานที่ถ้ามึงไม่ทำตอนเนี้ย มึงไม่ทำวันเนี้ย ชิบหายแน่ อ่ะ กับ medium คือก็ต้องทำแหละ แต่ว่าทำหลัง high ก็ได้ ส่วน low เนี่ย มันจะเป็นงานที่แบบว่า ถ้าสมมติว่ามี high กับ medium มันทำเสร็จแล้วมันหมดวันแล้ว แล้วเหนื่อยแล้ว ก็ไม่เป็นไรไปทำวันอื่นได้ อะไรเงี้ย แบบสามารถแบบ postpone ไปวันอื่นได้อะไรเงี้ย ผมก็จะใช้แบบ low priority ลักษณะแบบนี้ก็คือทุกๆงานอ่ะ ผมจะใส่ priority flag ทั้งหมดเลยนะครับ ว่างานไหนสำคัญมากสำคัญน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะใช้คู่อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมอ่ะชอบมากนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันถัดไปนะครับก็คือ subtask นะครับ subtask เนี่ยเป็นอะไรที่ ผมค่อนข้างชอบนะครับ คือมันทำให้เราแบบ ค่อนข้าง remind ว่า เอ้ย ก่อนที่เราจะทำ task นี้เสร็จมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ let's say เช่นสมมุติผมมีแบบผมมี meeting นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะ meeting ได้เนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างครับ เราก็ต้องแบบว่าlet's say ผม add reminder ไว้ว่าprepare meeting agenda อ่ะ ไอ <laughs> agenda อะไรแบบนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็ prepare presentation แบบนี้ นะครับอะไรแบบนี้ก็คือก่อนที่เราจะประชุมนะ เราอย่าลืมที่จะแบบเตรียมพวก agenda ต่างๆนะครับ ว่าเอ้ยในที่ประชุมนี้เราจะคุยเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จัดเตรียมพวกแบบ presentation ต่างๆ เพื่อให้มันเข้ากับ agenda อะไรแบบนี้คือมันสามารถทำ subtask ได้นะครับ ซึ่งเวลาเราทำเสร็จออกมาเนี่ย มันก็จะมีขึ้นอยู่เห็นไหมครับว่ามี meeting ใช่ไหมแล้วก็มี prepare meeting agenda ก็คือพอเราทำเสร็จปุ๊บเราแค่ติ๊กติ๊ก แล้วแบบนี้พอเราเสร็จ meeting ปุ๊บ เราก็ติ๊กออกอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ลักษณะแบบนี้ มันก็ทำให้แบบ มันง่ายขึ้นเยอะมากๆนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่าใน1วันเนี่ยเรามีโอ้โหเรื่องที่ต้องทำแบบเยอะมาก 10 ล้านเรื่อง 1 วันล้านเรื่องราวของแท้นะครับ คือถ้าสมมุติว่าเราจะมานั่งแบบใส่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 ลงไปโดยที่แบบมันไม่ได้แยกเรื่องราวอะไรเลยนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าพอเราโตขึ้นเนี่ย ชีวิตเรามันจะมีแบบหลายแง่หลายมิติมากขึ้น เช่นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องที่บ้านเรื่องนั่นเรื่องนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมี mechanic บางอย่างที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะ จัดระเบียบของสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันได้นะครับ ซึ่ง mechanic แรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือตัว reminder list นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัว my list อยู่นะครับ ตรงเนี้ยตัว default อ่ะมันจะใส่ list ที่ชื่อว่า reminder ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มมันได้ด้วยนะครับ ก็คือกด add list นะครับ จากนั้นเนี่ยเราสามารถใส่ชื่อของมันได้ let's say ผมอยากจะสร้างเรื่องอะไรเกี่ยวกับที่เป็นเรื่องงานแล้วกันครับผมก็ใส่แบบ work work ว้า เสร็จปุ๊บเนี่ยผมสามารถเลือกสีได้ เช่นสมมติผมรู้สึกว่า ไปทำงานแม่งแบบ เทา <laughs> เศร้า เครื่องใส่สีเทา นะฮะ แล้วก็อาจจะแบบผมสามารถเลือกไอคอนได้นะครับ ก็คือมันจะมี preset ไอคอนมาให้ประมาณหนึ่งเนาะ แล้วก็เราสามารถเลือกจากอีโมจิ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เช่น ผม จะใช้อีโมจิรูปเงินนะฮะ เพราะว่าทำงานแล้วได้เงิน เงิน เงิน เงินบ่มี เงินไปไหน เงินไม่มี เศร้า หาเงินไม่เจอเอาอันนี้ไปแล้วกันนะฮะ ไม่ทำไมมันเหมือนชีวิตจริงเลยวะทำงานแล้วเงินไม่มี โอเค ก็เมื่อเสร็จปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะกด done นะครับ เราจะเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยจากที่มีแค่ reminder อย่างเดียวนะ มันจะมีตัว work list ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราอาจจะสร้างแบบ list อีกอันนึงก็คือแบบ เช่นแบบว่าเป็น personal อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะแบบใส่สีใส่ไอคอนลงไปเพื่อให้เวลาแบบเราดูแบบเร็วๆอ่ะมันจะดูได้ง่ายมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เราชอบทำอ่ะ ก็คือสมมุติว่ามันจะมีแบบ special project บางอย่าง เช่น special project ในที่ทำงานหรือว่า special project ในชีวิต เช่นสมมุตินะว่าเราจะไปทริปสักที่หนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งการที่เราจะสมมติว่าเราจะไปทริปอะมันต้องแบบเตรียม itinerary เตรียมนู่นเตรียมนั่นเตรียมนี่อะไรเงี้ยซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเรื่องราวที่แบบเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ มีสิ่งที่เราต้องทำเยอะแยะมากมายในการที่เราจะไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะสร้างแบบเป็นลักษณะของแบบทริป เป็น list ของทริปขึ้นมา let's say เช่น ผมจะไปลพบุรีทริป ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็อาจจะแบบว่าเป็นหน้ายิ้มสนุกนะครับ happy นะฮะผมก็จะสร้างมันขึ้นมาเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันทำได้มากกว่านี้นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะทำ grouping ได้นะครับ จากรอบที่แล้วอ่ะผมในโน้ตอ่ะผมพูดมาทำกรุ๊ปมันทำแบบว่ากรุ๊ปของโฟลเดอร์อะไรเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมจริงๆมันทำได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับ ผมลองละมันได้ก็คือสมมุตินะว่าผมมี list อีกอันหนึ่งชื่อว่า personal นะครับ เป็นเรื่องส่วนตัวfinancial แล้วกันอ่ะ financial เป็นสีแดงนะครับ เพราะว่าแม่งน่ากลัวนะฮะ แล้วก็อาจจะเป็นรูปอะไรดีอะ ยากจัง รูปเงินรูปเงินเอ้ยสีเขียวดีกว่าสีเขียวมันจะได้แบบว่า money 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 นะฮะกดดันนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บสมมุติว่าผมต้องการที่จะ grouping ทั้ง financial กับลพบุรีคือว่ามันเป็นเรื่องแบบ personal ใช่ไหมผมก็สามารถที่จะแตะค้างที่สมมตินะ financial นะครับแตะค้างปุ๊บเห็นไหมครับว่าโอ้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  แตะค้างแล้วผมก็เลื่อนเข้าไปที่คำว่าลพบุรีอ่ะ ไม่น่ารักเลย ปุ๊บ มันก็จะให้เรา new group ขึ้นมานะครับ เช่นผมอาจจะเป็นสร้างว่า personal แบบนี้นะครับ กด create เห็นไหมครับว่ามันก็จะถูกยุบอยู่ในกลุ่มของ personal เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ และผมสามารถที่จะ ย้าย ตัว to do list ต่างๆเนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์ต่างๆในการที่ผมสามารถที่จะลากฟึบแล้วผมก็ลากเข้าไปใน personal อะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับแต่อันนี้มันไม่มี list ที่เกี่ยวข้องเนาะก็ไม่เป็นไร ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แบบเฮ้ยมันง่ายขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ มันสามารถที่จะจัดกลุ่มทำให้เราแบบว่าจัดการเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตของเราเนี่ยได้เยอะขึ้นเยอะมากๆนะครับกับอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะครับ เช่น ผมจะสร้างlist ใหม่นะครับ เป็น shopping list shopping แล้วกันอ่ะ shopping นะครับ สีนี้ปุ๊บผมลากไปใส่ personal ก่อน ชึบโอเค ทีนี้ ทุกคนเคยมีปัญหาปะเวลาสมมติว่าเราต้องซื้อของเข้าบ้านแบบ let's say แบบสิ้นเดือน ต้องซื้อของเข้าบ้านอ่ะปัญหาที่หนึ่งก็คือเฮ้ยแม่งต้องมานั่งดูเรื่อยๆว่าเชี่ยอะไรหมดวะแล้วกูต้องซื้ออะไรบ้างวะอะไรอย่างงี้ถูกปะอ่ะซึ่งไอ้ reminder เนี้ยตัวมันก็จะช่วยเราได้ถูกปะก็คือสมมติว่าของเรานี้เราหมดปุ๊บเราก็แค่พิมพ์ใส่ลงไปใน reminder ใน shopping list ของเราว่าเฮ้ยสิ้นเดือนเนี้ยกูต้องซื้อของอะไรเข้าบ้านบ้างอ่ะแบบนี้อันที่1ถูกไหมอันนี้มันจะช่วยได้นะครับ2คือสมมุติว่าเวลาเราแบบ ช็อตที่เราไปซื้อของในห้างอ่ะแบบว่าต้องซื้อผงซักฟอกต้องซื้ออะไรเงี้ยสมมติว่าผมไปกับแม่อย่างเงี้ยแล้ว ปรากฏว่า เฮ้ยมันต้องรีบอะไรเงี้ยซึ่งถ้าปกติอ่ะเราก็ต้องแบบว่าแยกกันเดินใช่ป่ะแล้วโหเดี๋ยวแม่หยิบอันนี้ผงซักฟอกมาแล้วเราก็หยิบผงซักฟอกมาอีกอ้าวแม่งติดแล้วเอากลับไปคืนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง สิ่งที่ Reminder ของ Apple มันเก่งมากนะครับมันสามารถที่จะกดแชร์ด้านบนได้นะครับเราสามารถที่จะแชร์ตัว Reminder List ตัวเนี้ย ให้กับคนอื่นที่ใช้ Apple Device เหมือนกันได้ด้วย เช่นสมมุติว่าผมสามารถที่จะกดแชร์ตัว Shopping List เนี้ยให้แม่เวลาสมมุติว่าเราไปเดินห้างด้วยกันใช่ป่ะเราก็แบบว่าแยกกันเดินได้เลย แล้วก็ใครซื้ออะไรเสร็จปุ๊บก็ติ๊ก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 ลงไป ลักษณะแบบนี้หรือแม้กระทั่งว่าใน step แรกตอนที่แบบของหมดอะไรเงี้ยสมมติว่าอ่ะแม่ใช้แชมพูแล้วหมดแม่ก็แบบว่าอ่ะ แชมพูของแม่อะไรแบบเนี้ยเห็นปะมันก็จะแบบเฮ้ยทำให้ชีวิตเราแม่งแบบเชี่ยเรื่องเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเรื่องแบบ scenario เนี้ยเป็น scenario ที่เราชอบมากแล้ว มันทำให้การใช้ชีวิตมันแบบมัน effective มากขึ้นมัน efficient มากขึ้นมันง่ายมากขึ้นแบบเนี้ยกับอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ผมติดค้างไว้ในตอนแรกนะครับก็คือฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Tags นะครับจากเมื่อกี้เราใช้โฟลเดอร์ในการที่เราจะจัดระเบียบสิ่งต่างๆในชีวิตใช่ไหมครับแต่ว่า เวลาผมอะ ทำงานหรือว่าเวลาแบบ ใช้ชีวิตในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยผมจะมีการ organize สิ่งที่จะต้องทำแบบ based on energy ที่เรามีในช่วงเวลานั้นๆนะครับเช่นสมมุติว่าเราตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย งานที่เราจะทำอะมันจะเป็นแบบงานที่มันจะต้องใช้พลังเยอะเช่นสมมติอัดวิดีโออย่างเงี้ยผมจะอัดตอนเช้าเพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องแบบกินหรือ consume แบบ energy เราแบบเยอะมากอะไรเงี้ยหรือแบบ งานที่มันจะต้องอาศัย idealization แบบการคิดไอเดียต่างๆแบบอะไรทุกเรื่องเนี้ยหรือว่าการประชุมบางอย่างอะไรเงี้ยผมจะพยายามแบบว่าให้มันแบบจบในช่วงเช้าแล้ว งาน พวกที่มันเป็นแบบ labor หรือว่างานที่มันเป็นแบบที่มันไม่ต้องใช้ความคิดมากเช่นงานเขียนบทความก็คือ idealization มันเกิดขึ้นตอนเช้าอย่างเงี้ยแล้วผมก็มานั่งเอาสิ่งที่ idealize เมื่อเช้าอ่ะมานั่งเขียนบทความตอนบ่ายอะไรแบบเนี้ย มันจะต้องมีแบบการจัดงานเพื่อแบบ based on energy ที่เรามีในช่วงเวลาต่างๆของวันอะไรเงี้ยซึ่งมันจะทำให้แบบการทำงานมันแบบ effective มากขึ้นแบบ มากๆเลยอ่ะ อะไรเท่าที่นี้เพราะว่าทุกคนเคยรู้สึกแบบว่าเวลาแบบช่วงบ่ายอะไรเงี้ยทุกคนจะรู้สึกแบบโอ้ ตัวเหลวแบบ ไปกินข้าวกลางวันขึ้นมานั่งออฟฟิศอะไรเงี้ยจะแบบ ไม่ไหวแล้ว ตัวเหลวแล้วจ้าอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยแกลงมาซื้อชานมกันเปล่าวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ใช่ปะช่วงแบบช่วงบ่ายๆมันจะไม่เหมือนช่วงเช้าที่แบบ อะไรแบบเนี้ยแล้วแบบ meeting เฮ้ย meeting มันไม่ใช่ไงช่วงบ่ายมัน คนแม่งเริ่มขี้เกียจโดยเฉพาะบ่ายวันศุกร์เนี่ยตัวดีเลย <laughs> พอกันจ้า เรื่องแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแบบ จัดการ task ของเรา based on energy เนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะมากนะครับซึ่งฟีเจอร์ตัวหนึ่งที่เราเอามาใช้ในการ organize เรื่องเนี้ยได้ดีมากก็คือ tag ครับ คือก่อนหน้านี้เรามีโฟลเดอร์ที่จัดเรื่องจัดตามเรื่องของมันถูกไหมเช่นแบบว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องการเงินส่วนตัวเรื่องทริปที่เราจะไปเที่ยวเรื่องงานต่างๆอะไรแบบนี้ใช่ป่ะแต่ว่าเราสามารถที่จะใช้แท็ก ในการจัดระเบียบเพิ่มขึ้นได้ลักษณะเหมือนแท็กที่อยู่ใน Note เลยแต่ว่า สิ่งที่เราใช้อะครับ เราจะเอามาใช้จากสิ่งที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือแบบว่า based on แบบ energy ที่เราอะไรแบบนี้ซึ่งเราจะแบบแบ่ง task แต่ละ task เนี่ยออกเป็นแบบลักษณะของ task ที่เราต้องทำ let's say สมมติว่าผมต้อง find อ่ะ let's say นะ find an idea for next article แบบนี้นะครับซึ่ง การทำเองอย่างที่บอกก็คือไองานหาไอเดีย idealization ต่างๆเนี่ยมันเป็นงานที่แบบผมรู้สึกว่ามันต้องแบบว่าใช้ consume แบบ power มากใช่ไหมผมก็จะใส่แท็กลงไป let's say นะครับว่าresearch research อะไรแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ก็คือผมจะใส่พยายามใส่แบบว่าเป็นลักษณะของงานอย่างเงี้ยอันเนี้ยเช่นสมมุติว่า pick up the package เนี่ยมันก็จะอาจจะ say เป็นแบบว่า labor แบบนี้ ชึบ ลักษณะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะทำให้แบบว่าเวลาสมมุตินะว่า ผมอะเวลาผมจะมาดูงานตอนเช้าอะผมก็จะแบบ pick up เฉพาะแท็กที่มัน เป็นเรื่องที่แบบ ที่ผมรู้สึกว่ามัน energy consume อะมากๆผมก็จะมาเลือกที่ข้างล่างลักษณะแบบนี้มันก็ทำให้เราสามารถจะอิงตามแบบ task ที่แบบ ตอนเช้าให้มันมี energy แล้วก็ทำ task ที่มันต้องใช้ energy อะไรเงี้ยแล้วบ่ายก็ทำ task ที่มันแบบเปื่อยๆได้ลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งในแท็กอะ สมมุติว่าเรามีหลาย task แบบ type ของ task ที่มันใช้ energy เยอะๆหลายๆตัวถูกปะเราสามารถที่จะแบบ เลือก แบบ select แบบ and select ได้คือสามารถเลือกหลายตัวได้อะไรเงี้ยครับ มันก็จะทำให้แบบ เราจัดการเรื่องนี้ได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็ ตัวของมันน่ะจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถที่จะ schedule ได้ด้วยนะครับจากอิงจากเวลาจากวันที่อะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็สำหรับงานไหนที่มันเป็นแบบ time sensitive มากๆอย่างเงี้ยก็มันก็จะช่วยทำให้เราจัดการเรื่องนี้ได้ดีมากขึ้นนะครับอะไรแบบนี้แล้วก็ สามารถ repeat ด้วยสมมุติว่าคุณต้องแบบมีการประชุมอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์แบบว่ามีอัปเดตทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะใส่แบบ repeat ได้นะครับ let's say ว่า อันเนี้ยแบบว่าเป็น weekly meeting อย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหม เป็นแบบ weekdays weekend ก็ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันเนี้ยดีมากเลยก็คือ early reminders นะครับก็คือแบบให้มันเตือนล่วงหน้าก่อนอะเช่นสมมุติว่าผมอะจะมีlet's say แบบอ่ะ meeting นะครับอ่ะผมมี meeting ใช่ไหมแล้ว มันก็จะมีงานที่ผมจะต้องแบบทำล่วงหน้าอย่างเมื่อกี้ก็คือแบบว่าจัดการพวกแบบ meeting agenda แล้วก็ จัดเตรียมพวกแบบ presentations ต่างๆอะไรแบบนี้ที่จะต้องใช้ในงาน meeting อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่ามัน pick up ขึ้นมาตอนที่เราจะต้อง meeting แล้วอะแล้วไอ้ก่อนอันเนี้ยเราทำอะไรถูกป่ะคือมันทำไม่ทันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะใส่พวกtimes ที่เป็นแบบ early reminder เช่นสมมุตินะว่าผม estimate ว่า ตัว agenda แล้วก็ตัว presentation เนี่ยผมจะทำเสร็จใน let's say สัก1สัปดาห์ก่อนหน้าอย่างเงี้ยอย่างช้า1สัปดาห์ก่อนหน้าผมก็จะใส่แบบ early reminder ว่าโอเค ให้มันเตือน1สัปดาห์ก่อนหน้านะว่าเฮ้ยเราจะต้องเริ่มเตรียม meeting ตรงนี้แล้วนะ ลักษณะแบบนี้นะครับกด done ปึ๊บโอเค ลักษณะเทือกๆนี้อันนี้ก็คือลักษณะของการใช้แบบ reminder ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบมีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเยอะมากๆนะครับแล้วที่สำคัญอ่ะ มันฟรีด้วยอ่ะอยากคือผมอ่ะตกใจตั้งแต่ตอนที่แบบโน้ตแล้วนะว่าเฮ้ยโน้ตมันเก่งขนาดนี้เลยเหรอวะแต่ว่าโน้ตมันคือผมลองใช้แอปโน้ตมาหลายตัวแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังมีแบบ limitation บางอย่างอยู่กับตัวผมอะแต่ว่า Reminder เนี่ยมันเป็นแอปแรกที่ผมรู้สึกว่าผมลองใช้แล้ว มันสามารถแทนพวกแอปเสียเงิน ได้เลยมากๆนะครับอ๋อแล้วก็ผมให้เป็นโบนัสอีกเรื่องนึงนะครับว่า เวลาผมจะทำงานนะครับส่วนใหญ่แล้วอะ หลายๆคนน่ะอาจจะ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการทำแบบ todo list มากขนาดนั้นทุกคนอาจจะมองว่าแบบโหตื่นมาพี่ต้องทำ todo list แม่งไม่เสียเวลาหรอวะ ลักษณะแบบเนี้ยซึ่งเราจะบอกเลยว่าเราคิดตรงกันข้ามมากกว่าเพราะว่าการที่เราทำ todo list อะครับมันทำให้เราเห็นแบบ big picture ของในแต่ละวันว่า ในวันแต่ละวันน่ะเราจะต้องแบบทำอะไรบ้าง1 2 3 4แล้วงานไหนเป็นงานที่แบบเราแบบ tedious อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบงานไหนที่เราเป็นงานที่แบบว่า oh I'm willing to do it อะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบทำให้เรามี energy แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญมากคือใน1วันเรามีเรื่องต้องทำเยอะมากแต่เมื่อเราไม่ได้เขียน to do list อะครับมันจะทำให้แบบเราไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าเช็ดเข้ แล้วเมื่อไหร่หมดวันวะ และไอ้เหี้ยวันจะหมดแล้วอะกูทำสิ่งที่ต้องทำหมดหรือยังวะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง to do list อะมันจะทำให้เราเห็นภาพเลยว่าเฮ้ย กู progress วันนี้มาแบบ 70% อะไรแบบเนี้ย ซึ่งสุดท้ายแล้วอะมันจะไปเข้า gap กับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือผมจะเขียนแบบ reflection ของตัวเองทุกๆวันนะครับว่าเออแบบมีสิ่งอะไรที่แบบผมรู้สึกแบบ grateful for today อะไรอย่างเงี้ยแบบมีอะไรที่แบบเราจะปรับปรุงเพื่อให้วันนี้เป็นวันที่ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออเดี๋ยวผมค่อยมาเล่าให้ฟังว่าผมมาเขียนเรื่องนี้ยังไง ซึ่ง ไอตัวการที่เราเห็น progression ในระหว่างวันนะครับว่าวันนี้เราดำเนินสิ่งที่เราจะต้องทำจริง ๆ ในวันนี้มันผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะมันทำให้เราแบบบางทีอะวันที่แบบเรา productive มากๆ แล้วแบบเราทำสิ่งแบบทำทุกอย่างได้เร็วมากอะแล้วมันจะแบบ I'm grateful อะว่าฉันดีใจว่าเฮ้ยวันนี้ฉันสามารถทำสิ่งต่างๆ ที่ฉันจะต้องทำในวันนี้ได้อย่างแบบเสร็จ แล้วฉันมีเวลาที่ฉันจะไปทำอย่างอื่นได้ อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตรงกันข้ามกันวันไหนที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันช้าเราจะเห็นเลยนะครับว่างานใดที่มันช้า แล้วเราค่อยเอาไป reflective กับตัวเองเพื่อปรับปรุงในวันต่อๆไป เพื่อแบบทำให้ตัวเองแบบเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรแบบเนี้ยเออคือมันดูเหมือนโลกสวยนะ คือตอนแรกเราก็รู้สึกว่าไอ้คนพวกนี้แม่งบ้าเปล่าวะ <laughs> แม่งบ้าเว้ยเหี้ยมึงจะ productive เชี่ยอะไรขนาดนั้นวะ แต่เอาความเป็นจริงแล้วอะเรารู้สึกว่าการที่แบบ productive อะผมไม่รู้สึกว่ามันทำให้เราทำงานได้เยอะขึ้นนะ ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีเวลาลดเวลาการทำงานลง แล้วมีเวลาไปทำสิ่งที่เราใส่ใจได้มากขึ้นอะแบบสิ่งที่เราอยากทำsomething that I'm happy to do it อะไรอย่างเงี้ยเออแบบทำให้เรามี inspiration มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกแบบนั้นมากกว่าการที่แบบว่าคุณจะต้องแบบว่าสามารถโหลดงานเยอะๆใส่ตัวเองได้ลักษณะแบบนั้นนะครับเออเดี๋ยวเรื่องของ productivity แบบ hack ต่างๆที่ผมใช้อะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในอีกคลิปหนึ่งเพราะว่ามันยาวมากนะครับก็คลิปนี้น่ายาวพอสมควรแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็แล้วถ้าใครมี tricks and tips tip and tricks <laughs> จะเอาอะไรก่อนก็ได้tips and tricks ในการใช้ reminder ตรงไหนนะครับที่แบบผมไม่ได้พูดนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย